ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนผีขอร้อง เจ็ดสถิติสุดเลวร้ายที่แมนยูอาจทำลายได้ในซีซั่นนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องพบกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังอย่างมากในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า โดยสโมสรมีโอกาสทำลายสถิติที่ไม่น่าจดจำมากมายในยุครูเบน อโมริม ผลงานที่สุดแสนต่ำเตี้ยเรี่ยดินเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นซีซั่น ซึ่งตอนนั้นเอริกเทนฮากกุมบังเหียนก่อนที่จะโดนอับเปหิออกจากตำแหน่งในช่วงปลายเดือนตุลาคมและตั้งแต่อโมริมเพื่อเข้ามากอบกู้หายนะแต่กลายเป็นว่าผีแดงอาการหนักไม่ต่างกันเลย แน่นอนว่ากุนซือชาวโปรตุเกสรู้อยู่เต็มอกว่าการเข้ามารับงานแมนยูไนเต็ดในช่วงเวลานี้เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆแต่เขาไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้เพราะฟอร์มการเล่นของนักเตะกอบกับผู้เล่นตัวหลักหลายคนโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องปัญหาเหล่านี้คืออุปสรรคสำคัญในการสร้างทีมของอโมริมกับปรัชญาการเล่นระบบ สาม สี่ สาม ที่ดูเหมือนจะไม่ work แต่เขาก็ไม่คิดเปลี่ยนแปลงซะด้วยและผลที่ได้ออกมาก็คือการตกรอบคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพขณะที่อันดับในลีกร่วงไปอยู่ที่ สิบสี่ ไม่ต่างจากตอนยุคเทนฮากคุมดังนั้นตอนนี้พวกเขาเหลือลุ้นแชมป์แค่ยูโรปาลีกเท่านั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ที่โอลด์แทฟฟอร์ดมันย่ำแย่มากแค่ไหนงานนี้ก็เลยขอนำเสนอเจ็ดสถิติที่แฟนผีโปรเจกต์ไม่ต้องการซึ่งแมนยูไนเต็ดอาจจะทำลายในฤดูกาลปัจจุบัน เจ็ดสถิติสุดย่ำแย่ที่แมนยูอาจทำลายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า หนึ่ง สถานการณ์ปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหล่นไปอยู่ครึ่งล่างของตารางลีกอันดับ สิบสี่ เป็นครั้งแรกในยุคพรีเมียร์ลีกโดยครั้งล่าสุดที่ผีแดงจบอันดับต่ำกว่าครึ่งล่างของตารางลีกเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งตอนนั้นพวกเขาจบอันดับ สิบสาม สอง ถ้าพวกเขาเก็บแต้มเฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสองสอง คะแนนต่อเกมนั่นหมายความว่าแมนยูไนเต็ดจะจบฤดูกาลด้วยการมี สี่สิบหก คะแนนซึ่งถือว่าเป็นการเก็บแต้มน้อยที่สุดของสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีก สาม แมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้อย่างน้อย เจ็ด เกมจาก สิบเอ็ด แมตช์ที่เหลืออยู่ของพวกเขาเพื่อจะทำสถิติเก็บชัยชนะเท่ากับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก่อนหน้านี้โดนยกให้เป็นซีซั่นที่เลวร้ายที่สุดของปีศาจแดงในยุคพรีเมียร์ลีก สี่ มีการคาดการณ์ว่าแมนยูจะยิงได้แค่ สี่สิบหก ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ปัจจุบันยิงได้แค่ สามสิบสาม ประตู ซึ่งหากเป็นแบบนั้นถือว่าเป็นผลงานการยิงประตูในลีกที่ต่ำที่สุดของทีม นับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ห้า ตอนนี้อโมริมมีเปอร์เซ็นต์การนำทีมคว้าชัยชนะเพียงแค่ สี่สิบเอ็ดจุดห หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในทุกรายการ นั่นถือเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดสำหรับผู้จัดการทีมที่คุมแมนยูไนเต็ดแบบถาวร นับตั้งแต่เดฟเซ็กตันกุมบังเหียนสโมสรเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หก ทัพปีศาจแดงเสีย สิบสาม ประตูจากลูกเตะมุมในทุกรายการฤดูกาลนี้ ซึ่งมากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีก เจ็ด หลังจากที่แมนยูพ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซคาโรงละครแห่งความฝัน ในเกมลีกเมื่อเดือนที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าสโมสรแพ้ เจ็ด จาก สิบสาม เกมเหย้าในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งแปดเก้าสาม ถึง หนึ่งแปดเก้าสี่ แพ้คาบ้าน เจ็ด นัดจาก สิบสาม เกมเหย้าเท่ากัน ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า จอมหนึบทีมชาติแคเมรูนทำพลาดบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ และฟอร์มการเล่นของเขาก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าที่ควร รายงานระบุว่ามือกาวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ต้องการอยู่เฝ้าเสาในโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป เชื่อว่าความต้องการดังกล่าวขัดใจรูเบน อโมริมกุนซือโปรตุเกสที่วางแผนการมองหาในด่านคนใหม่ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ สำหรับตำแหน่งประตูของยูไนเต็ดตอนนี้เอาตายบายินดีเป็นมือสอง และยังมีทอมฮีตันจอมเก่าที่รอคอยโอกาสเป็นมือสาม บายินดีอาจต้องการเวลาลงสนามมากขึ้นเพราะมีฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่ฮีตันอาจตัดสินใจแขวนถุงมือเมื่อหมดสัญญาในเดือนมิถุนายน โคเชื่อโอบีแจ้งเกิดได้แน่แอนดี้โคดาวยิงรุ่นทริปเปิลแชมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าชิโรโอบีจะมีโอกาสแจ้งเกิดได้อย่างแน่นอน ภายหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมกับฟูแล่ม ดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ หกสิบแปด และแทนที่ลาสมุสฮอยลุนเพียงไม่กี่นาที ท้ายที่สุด โอ บี ไม่สามารถช่วยให้ปีศาจแดงผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของการแข่งขันได้ หลังจากเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวลาปกติ และเป็นฟูแล่มที่เป็นฝ่ายเอาชนะในการดวลจุดโทษแม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจแต่ โอ บี ก็ได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกจากแฟนๆในโซเชียลมีเดียที่ประทับใจในความสามารถของดาวรุ่งรายนี้ ล่าสุดอดีตดาวเตะปีศาจแดงอย่างโคก็ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของกองหน้ารุ่นหลานรายนี้ด้วยเช่นกัน ในการให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์ Leo Present โคกล่าวว่าเมื่อคุณยังเด็กและอายุแค่ สิบเจ็ด คุณจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เมื่อวานผมได้ดูเขาแล้วเด็กคนนี้มีโอกาสแน่นอนหลานชายของผมเคยเล่นกับเขาและหลานชายของผมก็บอกว่าใช่เลยลุงหมอนี่มีโอกาสแน่นอน มิลานขันอาสาใส่ตะกร้าล้างน้ำกาเซมิโร่สโมสรเอซีมิลานขอรับบทผู้คืนชีพผลงานแก่กองกลางการอสกาเซมิโร่หากตัดสินใจย้ายออกจากแมนเต็ดสิ้นฤดูกาลนี้ รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ว่าผู้เล่นวัย สามสิบสาม ปีไม่เหลือสภาพแชมป์แชมเปี้ยนลีก ห้า สมัย เมื่อเล่นให้ปีศาจแดง สอง ซีซั่นล่าสุด กลายเป็นภาระแดนกลางแก่ทีมเมท สัญญาที่เหลือถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบหก เชื่อว่าปีศาจแดงพร้อมขายต่อในราคาย่อมเยาเพื่อถอนทุนทั้งปลดภาระค่าจ้างระดับ สามจุดห้า แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ กาซิเมโร่ยังไม่มีประสบการณ์เล่นที่อิตาลีก็จริงแต่การสื่อสารภาษาโปรตุเกสรู้เรื่องกับเฮดโค้ชแซโจคอนไซเซาคงช่วยให้ชีวิตนักเตะอาชีพกลับมาสดใสได้อังกฤษตำหนิเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันบรมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่วางรากฐานให้แข็งแกร่งก่อนอำลาสโมสรจนเป็นสาเหตุให้ทัพปีศาจแดงตกต่ำมาจนทุกวันนี้เซอร์เฟอร์กี้ตัดสินใจเกษียณตัวเองจากเก้าอี้นายใหญ่แมนยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบสาม หลังจากนำต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายุคทองของผีแดงก็ล่มสลายทันทีโดยพวกเขาไม่เคยได้เข้าใกล้แชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเลยนานเกือบ สิบสอง ปีเข้าไปแล้วล่าสุดแมนยูเพิ่งเสียท่าพ่ายจุดโทษฟูแล่มตกรอบศึก เอฟ เอ ครับโดยลินิเกอร์มองว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ยี่สิบ สมัยต้องตกต่ำขนาดนี้มาจากการอำลาของป๋าซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับกรณีของเจอร์เก้นคล็อปที่วางรากฐานทีมอย่างแข็งแกร่งก่อนแยกทางกับลิเวอร์พูลมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อดีตหัวหอกบาร์เซโลนาและท็อตแนมฮอสเปอร์กล่าวว่าถ้าคุณมองดูลิเวอร์พูลตอนนี้พวกเขาได้ผู้จัดการทีมคนใหม่นั่นก็คืออาร์เนอร์สล็อตและนั่นเป็นบทพิสูจน์ว่าเจอร์เก้นคล็อปอำลาสโมสรในสภาพที่ดีเยี่ยมมากขนาดไหน ดังนั้นโครงสร้างมันยอดเยี่ยมจริงๆบางทีในกรณีแบบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับช่วงหมดยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่โอลด์แทฟฟอร์ดผมรู้ว่าพวกเขาคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนั้นซีซั่น สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม แต่มันไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดของพวกเขามีนักเตะชั้นยอดมากมายของพวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพผมคิดว่าจากจุดนั้นพวกเขามีปัญหาเยอะมากศูนย์ฝึกเยาวชนไม่สามารถสร้างนักเตะอย่างที่พวกเขาเคยทำได้มาก่อนเพื่อขึ้นมาป้อนทีมชุดใหญ่ได้เลยลินิเกอร์ร่ายยาว ป๋าเคยโต้ไม่ได้ทิ้งผีมอยส์ล้มเหลวเพราะปัจจัยอื่นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเคยตอบโต้เสียงที่อ้างว่าเขา retire ทิ้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยไม่วางรากฐานที่ดีเอาไว้พร้อมชี้ให้เห็นถึงปัจจัยที่ทำให้เดวิดมอยส์ไม่ประสบความสำเร็จในการคุมทัพผีแดง สิ่งที่ป๋าเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถูกหยิบยกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหลังแกรี่ลินเกอร์ได้ออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับมรดกที่เซอร์อเล็กทิ้งไว้ให้สโมสรหลังจากที่ทัพปีศาจแดงปราชัยต่อฟูแล่มตกรอบ ห้า เอฟ เอ ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลินิเกอร์พิธีกรรายการ Match of the Day ของ บี บี ซี ได้พูดถึงความตกต่ำของยูไนเต็ดโดยเขาอ้างว่าโครงสร้างที่เซอร์อเล็กทิ้งไว้เมื่อเกษียณในปี สองพันสิบสาม เป็นปัจจัยหลักของปัญหาที่เกิดขึ้นหากคุณดูที่ลิเวอร์พูลตอนนี้พวกเขากำลังได้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ทิ้งสโมสรไว้ในสภาพที่ดีโครงสร้างทั้งหมดสมบูรณ์แบบซึ่งสิ่งนี้อาจไม่ใช่กรณีเดียวกันเมื่อเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอำลาทีม ผมรู้ว่าพวกเขาคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลสุดท้ายของเขาแต่ทีมชุดนั้นไม่ใช่ทีมที่ดีสุดของพวกเขาและนักเตะชั้นนำหลายคนก็กำลังอยู่ในช่วงปลายอาชีพข้อถกเถียงเกี่ยวกับการที่ยูไนเต็ดตกต่ำลงอย่างรวดเร็วตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาซึ่งทำให้ผู้จัดการทีมที่สืบทอดตำแหน่งต่อจากเฟอร์กูสันถึง เจ็ด คนต้องพบกับความล้มเหลวในระดับที่แตกต่างกันซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่เมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ หลังจากเดวิดมอยส์เข้ามาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งจากเฟอร์กูสันเขาถูกปลดจากตำแหน่งพร้อมข้อกล่าวหาในลักษณะเดียวกันว่าเซอร์อเล็กไม่ได้วางรากฐานให้กับทีมในระยะยาว อย่างไรก็ตามเฟอร์กูสันซึ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตลอด ยี่สิบหก ปีที่คุมทีม เคยออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหาดังกล่าว ระบุว่าความล้มเหลวของมอยส์เกิดจากปัจจัยอื่น เซอร์อเล็กเคยพูดถึงเรื่องนี้ในงานเปิดตัวอัตชีวประวัติฉบับปรับปรุงของเขาว่า มันเป็นการดูหมิ่นที่บอกว่าผมทิ้งทีมที่แก่เกินไป เชลซีมีนักเตะอายุเกิน สามสิบ ปีถึง เจ็ด คน แต่ไม่มีใครพูดถึงว่าพวกเขาเป็นทีมที่แก่เกินไปเลย มันง่ายมากที่ผมจะโต้แย้งเรื่องนี้ เพราะสถิติทั้งหมดมันชัดเจน คำแนะนำของผมถึงเดวิดมอยคือเขาควรเก็บไมค์ฟีแลนไว้ เพราะเขาเป็นคนของยูไนเต็ดซื่อสัตย์ขยันและมีสายตาเฉียบคมในการประเมินนักเตะ ผมสนับสนุนเดวิดเสมอทุกครั้งที่เขาโทรมาขอคำแนะนำ ผมจะให้คำแนะนำที่ผมเคยใช้ตอนที่เป็นผู้จัดการทีม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ